อาจจะใช้เวลา หลายวันหลายเดือนหรือหลายปีก็ได้ หรืออาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตก็ได้ในการฝึกหัดตัวเอง แต่เราไม่ย่อท้อ ไม่ทอดทิ้ง ตัวเองนะไม่ทอดทิ้งตัวเอง นะหวังดีกับตัวเองอยู่เสมอเสมอนั่นแหละ นะ พยายามละความชั่วที่มีในตน นะ พยายามทำความดี ไปตามกำลังของเรา เส้นทางนี้ เป็นเส้นทางของผู้เด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ น้อยคนนักที่จะ พอใจน้อยคนนักที่จะทำได้ มันไม่ได้มีเพื่อนมากเหมือนกับโลกเขาได้ เขาชวนกันไปดูหมอลำไปกินเหล้าเพื่อนมากได้เพื่อนเขาเยอะ นะ แต่ว่ามาแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเพื่อน นะ แต่เราเนี่ยเหมือนกับคณะญาติธรรมมาเนี่ยกลับมีเพื่อนก็หาได้ยากนะ บางทีเขาไปคนเดียวนะ แต่นี่เรา กลับมีเพื่อนมานะเหมือนกับว่าเรา มีกำลังใจเยอะ คือมีกำลังใจเยอะ อาจจะอยู่ได้ ดีกว่าคนที่มาคนเดียวเพราะคนที่มาคนเดียวบางที มองหน้ามองหลังไม่เห็นใครมันก็ถอดใจ แต่พอมากันหลายคนเหมือนกับมีกำลังใจเหมือนกับมี ความอบอุ่นในการภาวนาอาจารย์ว่าก็น่าจะดีนะ มาเป็นหมู่เป็นคณะนี่น่าจะดี ดึงกันขึ้นสู่ที่สูง ให้กำลังใจกันได้มองดูช่วยเหลือกันได้นะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ ใครที่ได้เพื่อนดีนี่ไปรอด นะถ้าได้เพื่อนดี นะ แต่ถ้าไม่ได้เพื่อนก็คบตัวเอง ไปคนเดียว นะ คบตัวเองนี่แหละเป็นเพื่อน นะ เราอยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ตลอดทั้งวันหรอกเราอยู่กับตัวเองทั้งวัน นะ เราอยู่กับตนเองถ้าตนเองดีเราก็อยู่กับเพื่อนดีนั่นแหละ แต่ถ้าเรายังไม่ดีเราก็อยู่กับเพื่อนชั่วนะ นั้นเราควรที่จะอบรมตัวเองให้มันดี นะ เราอบรมลูกอบรมหลานมาแล้ว ต่อมาเรามีหน้าที่อบรมตัวเองบัดนี้ ความรู้ทั้งหลายก็อบรมตัวเองซะบัดนี้ เรารู้อะไรมาเข้าใจอะไรมาก็อบรมตัวเองให้มันได้ ให้มันเข้าใจให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกับเราอยากให้ลูกดี อยากให้หลานดี สอนตัวเองได้แบบนี้ บอกเลย เป็นครูผู้สอนตนเองนี่แหละ สอนตนเองได้นี่ ถือว่าเลิศที่สุดในบรรดาการสอนทั้งหลาย นะ เพราะว่าเราอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ถ้าให้ครูบาอาจารย์ก็นานๆได้เจอกันนะ ถ้าอาศัยเพื่อนก็บางทีเพื่อนก็ไม่กล้าบอก นะ เพื่อนกันนี่บางทีก็ไม่กล้าบอกกันเพราะว่ากลัวจะเสียเพื่อน นะ ดังนั้นเราเนี่ยบอกตัวเองได้ เราต้องบอกตัวเองได้ นะ ถ้าเรา รักษาตัวเองได้เราจึงจะรักษาเพื่อนที่ดีไว้ได้ เพราะว่าเพื่อนที่ดีก็จะอยู่กับเรา ถ้าเราดี ถ้าเราไม่ดีเพื่อนที่ดีจะหายได้แบบนี้ นะ ถ้าเราอยากได้เพื่อนดีเราก็ทำตัวเองให้ดีแล้วเพื่อนดีจะมาหาเอง และเพื่อนดีก็จะอยู่กับเราได้ แต่ถ้าเราไม่ดี เราก็จะได้เพื่อนเหมือนตนเอง นะนี่เหมือนกับเรานี่ เราพอใจในการถือศีลภาวนาเราก็ได้เพื่อนถือศีลภาวนาเหมือนกันนั่นเห็นไหม คนเราคบกันด้วยธาตุ ด้วยนิสัยวาสนาด้วยความพอใจ คนพอใจมาวัดก็ชวนกันมาวัดแล้วฮะ คนพอใจหาปลาก็ชวนกันไปหาปลา คนพอใจ เล่นไพ่เล่นการพนันก็พอใจพากันไป ฉะนั้น นิสัยวาสนาก็จะไหลไปหากันเอง มันไหลไปหากันเอง